ถังฉือ เธออยากจบเกมเร็วขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ทำได้ดีนี่ แต่น่าเสียดายนะ ยังเร็วไม่เท่าฉัน อ้อ ความเร็วระดับนี้ฉันไม่เคยเจอมาก่อนเลยจริงๆ วันนี้ได้มาแข่งกับเธอ ฉันถึงได้รู้ว่าเธอเร็วมากเลย ฝีมือระดับนี้ยากที่เทียบได้นะ ฉันเองยังไม่ทันเลย เดี๋ยวอ้อ โอ้ โจมตีสำเร็จ เธอไม่ฟังถังฉือ ถังฉือได้ไปก่อนหนึ่งคะแนน เทพฉือ เทพฉือ เทพฉือเก่งที่สุดเลย ถังฉือ เธอโจมตีคู่แข่งด้วยความเร็วขนาดนี้มันยากมากเลยนะ ที่จะมีใครชนะเธอฝีมือยอดเยี่ยมจริง ชมเกินไปแล้ว คุณก็เก่งเหมือนกันนะคะ มีกระบวนท่าหลากหลายดี ฉันไม่ค่อยเจอคู่แข่งแบบนี้มาก่อนเลย เออ เออ สามสิบห้านาทีต่อมา โอ้ เย้ ฉันได้มาตั้งหนึ่งคะแนน อย่างน้อยก็ไม่ขายหน้าแล้วล่ะ ปี๊ด ขอแสดงความยินดีกับถังจือด้วยนะครับ ชนะไปในคะแนนสี่ต่อหนึ่งได้แชมป์ไปเลยครับผม เทพเจอ เทพฉือ เรารักคุณตลอดไป การแข่งขันในแถบยุโรป คุณใช่เหวินเหวินครับ คุณรู้หรือเปล่าครับว่าในขณะเดียวกันทางด้านถังฉือก็คว้าแชมป์มาเหมือนกัน คุณทั้งสองคนต่างเป็นผู้หญิง คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าถังฉือหรือเปล่าล่ะครับ ไม่หรอกค่ะ แล้วคุณคิดว่าแชมป์ปีหน้านี่ใครจะได้ไปครองหรือครับ